สวัสดีครับแอดมินสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม ก่อนอื่นแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี นะครับผมเนาะหวยปู่สุรินทร์นะครับหรือว่าปู่เขื่อนนะครับ นะครับที่ เอฟ ซี ได้ขอมานะครับเนาะแอดมินก็ได้มีโอกาสไปตามให้นะครับไปตามเลขของหลวงปู่เขื่อนนะครับผมเนาะไปกับเสี่ยตีเสาปูนทาตูมนะครับห้าวันคืนหลังนะครับผมพี่น้องย้อนไปดูได้นะครับผมเนาะ แอดมินก็ได้มีโอกาสไปขอนะครับตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับไปขอหลวงปู่เขื่อนนะครับ หลวงปู่เขื่อนก็ให้มานะพี่น้องเนาะ แปดสาม นะครับพี่น้องกับห้าหนึ่งนะครับผมเนาะสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับผมเนาะในหวยหลวงปู่เขื่อนนะครับหรือว่าปู่สุรินทร์นะครับผมเนาะ ก็เข่าของปู่ทั้งสองตัวนะครับทั้งสองคู่นะครับเข่าทั้งแปดสามกับห้าหนึ่งนะครับ สามสี่แปดสามถ้ากลับก็น่าจะโดนนะครับเนาะเพราะมันออกสามแปดนะครับพี่น้อง ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี หวยปู่สุรินทร์ด้วยนะครับผมเนาะนะครับผม นะครับแอดมินก็ได้มีโอกาสไปขอเพิ่นนะครับห้าวันคืนหลังนะพี่น้องหาวันคืนหลังพี่น้องย้อนไปเบิ่งได้นะครับทางช่องไอคิม channel นะครับผมเนาะ เขาย้อนไปเบิ่งได้นะครับไปกับเสี่ยตีเสาปูนท่าตูมนะครับ นะครับผม กะแอดมินกะหมานแน่อยู่ครับผม <laughs> หมานแน่อยู่พี่น้องกะ กะหมานแน่อยู่ก็ได้สิได้ไปตามไปทำบุญนะครับผมเนาะตามสัจจะที่ให้ไว้กับปู่นะครับผมเนาะว่าถูกแอดมินก็สิได้มา อ่าทำบุญนะครับผมกับปู่ อ่าปู่เขื่อนนะครับพี่น้อง ปู่เขื่อนหรือว่าปู่สุรินทร์นะครับผมเนาะแอดมินก็จะได้ไปทำบุญนะครับสำหรับพี่น้องสนใจนะครับผมที่จะไปร่วมทำบุญก็เชิญนะครับเด้อนะครับหรือว่าจะไปหาหลวงปู่เขื่อนนะครับผมเนาะอยากได้เลขเด็ดดีๆก็เชิญนะครับผมเนาะที่บ้านหนองตอตำบลดอนแรดนะพี่น้องอำเภอรัตนบุรีจังหวัด สุรินทร์นะครับผมเนาะปู่เขื่อนนะครับผมเนาะ ถ้าพี่น้องสนใจที่ไปสนใจนะครับผมเนาะ เครื่องค้าขายนะครับผมเนาะมหานิยมหลวงปู่เขื่อนแล้วก็มีไห้นะครับผมเนาะเจิมรถเจิม ครับผมสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับผมเนาะต้องการเจิมรถนะครับผมเนาะหรือว่าเมตตามหานิยมนะครับในการค้าขายนะพี่น้อง หลวงปู่เพิ่นก็มีให้นะครับผมเนาะ หลวงปู่ท่านก็มีให้นะครับผมเนาะญาติโยม ทุกท่านนะครับผมเนาะเลื่อมใสศรัทธานะครับผมเนาะกับหลวงปู่เขื่อนนะครับพี่น้องเนาะ แต่แอดมินก็ได้มีโอกาสอยู่ครับผมเนาะออกรถใหม่ก็ไปจามกับเจิมกับหลวงพ่ออยู่นะครับผมเนาะทุกท่านนะครับผมเนาะที่รู้จักหลวงพ่อดีนะครับผมเนาะหลวงพ่อเพิ่นก็ พรรษามาประมาณยี่สิบสี่พรรษานะพี่น้องหลวงพ่อเขื่อนนะครับผมเนาะ มาจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านหนองตอนะพี่น้องตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีนะพี่น้องจังหวัดสุรินทร์นะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่อยากไปสักการะนะครับผม สำหรับมื้อนี้แอดมินก็ขอลาไปก่อนนะครับผมเนาะโชคดีทุกท่านเด้อนะครับผมสวัสดีครับพี่น้อง